วิ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมอยู่กับคุณป้าพูนทรัพย์เด้อมาอีกแล้ว <laughs> สะอ่อน สะอ่อนคนมีสุขภาพดี <laughs> เก็บผักเก็บมีนะครับน้ำไห้น้ำสวนอีหยังก่อผักอีหยังเกาะ
ไปนี่ล่ะ ผักหนามเด้อ
ผักหนามเขาเอิ้นผักหนามนี่ๆๆโอ
เอาไป้นึ่งใส่ปลาไปลวกกินกับป่น
ย ห่าน หนึ่งใส่ปลาลวกกินกับป่นสดบ่ได้เนาะ
กับน้ำพริก สดก็ได้เขาเจ้ามัก
โอ้ เห็นแต่พ่อใหญ่เซยเราเว้าอยู่ว่าผักหนามเต็มอยู่ว่าซั่นเออมันเป็นยอดจั่งซี้เนาะ
เออพ่อใหญ่พง
อืม
ก็เฮ็ดขายแล้วเขาเจ้าก็โกยไปปลูก
แล้วมันเป็นโดนบ่
นี่คันเจ้าอยากได้นี่เด้อมาสับเอานี่
โอ้เอาไปปลูก
พวกเกษตรโคกศรีนี่
อืม
เพิ่นให้เพิ่นมาเอานี่เพิ่นให้เพิ่นเบี้ยละ4 บาทนี่
โอ้ โอ้เอาไปปลูกลงดินธรรมดานี่ล่ะวะ
เออทางนี้ซ้ำใส่คู่สระ
เออ โอ้
เลาะน้ำเจ้าหั่น
บ่ได้อยู่ในน้ำ
อยู่นี่ล่ะอยู่ทางเทิง
ร่องสระร่องสระเออมันให้เป็นหนามเนาะ
เออมันหั้นน้ำ
เวลามันแก่ดิมันแก่มันเจ็บอยู่บ่
มันแก่มันก็จั่งซี้บ่เราก็เก็บเอาจั่งซี้ล่ะ
โอ้ บ่นี่แหมผักหนามนี่โอ้มันก็เจ็บแล้วเนาะ
เออใน เออก็ผักหนาม สมชื่อหนาม
<laughs> เออ
เราเห็นแต่อยู่นำภู
อืมๆๆ
นำร่องภูร่องเขา
เห็นเลาเว้าอยู่
<laughs>
นี่ผักหนามผักหนามเอามาปลูกหยังตอนนั้นน่ะ <laughs> เออ
เพิ่นเอามา ทำแม่กุหลาบ
บอกเลา อื
เพิ่นเอามา
มนะครับเนี่ย
4 เบี้ย4 อันนี่ล่ะมาปลูกลองเบิ่งเลาว่า
<laughs> เออครับๆอ๋อพี่น้องเอ๊ยมาเบิ่งเด้อนี่เด้อคนมีความสุข
บาดมันละงามบัด
ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเท่าใดก็หืออายุ งวดก่อนถามงวดนี้ถามอีก
73แล้วเดะ
73โอ้เลย70ไปแล้วบาดนี้บ่มีปัญหา
<laughs>
พ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่เซยเด้
เลาลื่นอยู่4 ปีพู้นแหล้ว
4 ปี70เท่าใดก็เจ้า73เลาก็77 78นี่ล่ะเนาะใกล้สิ80แล้ว
เออ
โอ้ยนะครับ อายุยืนญ้อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่
เฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
เออ
อยู่ซื่อซื่อมันก็
อมโลกว่าซั่น <laughs> ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเดินไปเดินมา
เออ อยู่ซื่อซื่อบ่ได้ <laughs> ต้องเฮ็ดกิน
ไป ย่างโลดยายเอ้ย
ทำงาน ต้องทำงาน
เอา จับหม้องใดแหน่เอาหม้องใดแหน่พอแล้วบ่นี่หรือแนวใด
เออพอแล้ว
โอ้
เบิด
มันขายแนวใดขายแนวใด
เฮ็ดกำละ10 บาท
โอ้จักอันนี่กำหนึ่งนี่เดี๋ยวสิไปเฮ็ดแม่นบ่
เฮ็ด14
โอ้ลงเอาไปลงตลาดให้อีนั่นบ่
เออลงไป
เออวันศุกร์เราเอาไปขายอยู่ในบ้านอยู่บ่เมื่อวานมื้อก่อนบ่เนาะขาย
บ่ แต่เก่าไปอยู่นางดอกเอาไปก็เลยบ่ไป
โอ้ ไปตั้งแต่พู้นแหละเนาะตลาด
เออ
กับแก้ตลาดอิหยังเกาะสมเกียรติ
นี่ล่ะ มีคนมารับเอาโลด
อืม ผักหนาม
อืม
เขาเอิ้น ป๊ายนึ่งใส่ปลา
ไป
เฮ็ดแจ่วแซ่บๆคุย
เอาเมียหนึ่ง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ๆๆผักหนามผักหนามผักหนาม
จัดให้ยายหนึ่ง
คุณยายเพิ่น มาเก็บถูกจังหวะพอดี <laughs>
<laughs>
บ่ได้มาเยี่ยมโดนเป็นได้เนาะบรรยากาศครึ้มๆซั้นดอกมาแต่นาพู้นแหละนี่ก็ดี
เออ
ปะวะ กลับไปนี่ก็นะเพิ่นลงมาแล้วล่ะมั้งป่านนี้ <laughs> โอ้ย หญ้ากับปะโถเนาะหญ้าอันนี้ อ๋อเฮ็ดให้ผักบุ้ง เสียหายเลย
เก็บเอายอดอยู่หั่นกัน
โอ้นี่ๆๆ
มันบ่ได้มาเก็บหลายมื้อแล้วนี่
อืมๆ
ปกติสิบา3มื้อ
สามมื้อมันก็ขึ้นเองแม่นบ่
เออ3มื้อมันขึ้นเอง
เออเดี๋ยวเราไปเก็บ นะครับ ต้องเบิ่งยอด เด้เนาะโอ
เออ้
ก่อเอ้ามันหยังวะนี่วะ
ขี้นก
ขี้นกเหรอวะ
<laughs>
โอ้บ่เป็นหยังดอกขี้นก
ขี้นกขี้นก
นี่แหละธรรมชาติ <laughs> วิตามินพิเศษ
พวกอัน
<laughs>
เกษตรโคกศรี
อื
เขาเจ้าก็สิหลายแล้วติ
ม โอ้
เพิ่นมาเอาไปปลูก
เออๆๆๆ
มันก็สิเกษียณแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่ามันหลายปีแล้วเลามาเอา
อันเอาไปปลูกแล้วมันก็ออกหน่อแยกหน่อออกมาแม่นบ่ของมันเราก็ขุดไป
มันก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน
เออ เออเอาไปซ้ำๆๆว้ายมันกันขโมยได้พู้นเดะนี่พร้อมพู้น
ซ้ำไว้
มาโลดขโมยแม่นบ่ <laughs> ถ้าบ่ย้านเจ็บ
เราก็
ป๊า
ได้กินนี่แหละ
มันปลิวมาหรือมันเป็นอันนี้
มันขึ้นมาเป็นแหนงมาเออถ้าเจ้าสิเอาไปปลูกเจ้าก็มาเอา
โอ้มันเป็นราก โอ้มันเป็นรากเนาะ
สับเอาโลดมันสิจั่ง
เออๆๆๆๆรู้จักแล้วรู้จักแล้วป๊ายมดแดงมดแดงส้ม
นี่ ฝนลงมาพู้นล่ะอยากได้จั่งมาเอา
อืมๆๆ เออเมื่อกี้ไปย่างไปเยี่ยมมดแดงอยู่หม้องหั้นไปเบิ่งต้นกุงอะนะ
เบี้ยละ10 บาทเขาเจ้าเอาเขาเจ้ามาซื้อ
โอ้ อืมๆๆๆ
เราอยากได้ก็เอาโลด
<laughs>
มันสิขึ้นเองมันดอก
เด้อ อืม
ถ้ามันติดแล้วมันสิไปเรื่อยๆ
โอ้พี่น้องเอ้ยผักหนาม ผักหนามพี่น้องเอ้ยพี่นักหนามอืม
ผักปลอดสารพิษ
โอ้มันก็เป็นตากินดีเดะเนาะเบิ่งล่ะ
เออ
หนึ่ง รสชาติมัน
อยากออกขมแหน่
เออแนวยังดีเนาะ
หน่อยหนึ่ง
เออ เพราะว่าขมแล้วเบ่มันดีแหม หวานเป็นลมขมเป็นยา <laughs> ลางคนก็บ่มักเนาะ
คนเพิ่นบ่มัก
ลูกหลาน ผู้บ่มักกินผักญ้อนมันขม <laughs> หวานๆมันมักแท้ๆ <laughs> อ๋อนะครับสวนไร่นาตากล้าเลานะครับ
เพราะฉะนั้น
เคยมาถ่ายทำ สองเทื่อสามเทื่อแล้วล่ะพู้นน่ะ บริเวณสระใหญ่ นะครับอยากกินปลาก็ได้กินปลาอยากกินกบได้กินกบอยากกินไก่ได้กินไก่อยากกินผักมีผัก มีหมดนะครับผักบ่ว่าสิเป็นหน่อไม้
ผักมา
ผักเม็กผักกระโดน <laughs> หมักม่วงอันนี้ก็จน รุ่นใด <laughs>
รุ่นแรกพู้นล่ะ
โอ้โฮพี่ ครับพู้นน่ะ
ก็มาเฮ็ดซื้อใหม่
เนี่ยเราเก็บกองไว้กองไว้ได้ป๊าเป็นกระสอบหนึ่งพู้นเดะนี่ อืมๆ อ๋อมะม่วงรุ่นใดอันนี้มะม่วงแก้วเดะเนาะนี่
อันนี้ม่วงเขียวเสวย
เขียวเสวยอ๋อแสดงว่าอายุขนาดนี้นี่ พู้นน่ะ ก็ยังพอได้กินอยู่เนาะ
ทุกปีมันเป็นสองรุ่น
อืม ไขแม่นอันฮะอัน คู่หมู่นี้ใหญ่กว่านี้จักหน่อยเนาะเป็นโพนนี่
ตะกี้มันก็อยู่พุ่นเนาะ
มันก็เลยเฮ็ดให้มันจ้อมเขาเนาะแต่ว่ามันก็ใหญ่คือเก่า
สาเฮาอยู่พุ่นอยู่พุ่น
บ่
อืม
โอ้โห
อันอีหนงมันว่ามัน เก็บเงินก่อน
อืม
มันสิเอาอัน สิบ่ให้น้ำลงนะ
เออ
น้ำแล้งมันสิมาจกจังนี่ล่ะขึ้นเมื่อตะกี้มันเป็นไหนา
เออ
ไหนาสองไร่อยู่นี่
เออ อ๋อ
บ้านโครงการหลวงมานี่
อืม
เคยแล้วให้เขาเจ้าจก
อืม นี่เด้ผักกระโดนเบี้ยมันเนาะโอ
อืม้
ยพุ่นน่ะ
ว่าอึดเด้
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยนี่
โดนน้ำหมู่นี่เขาเจ้าสิได้
ขนาดมันจะโค่นมันยังบ่ตายพี่น้องไอ้เบิ่งดูผู้อ๋อดอกมันหมากมันนี่แหม ว่าจะตกน้ำเลย <laughs> ใส่ละเบิ่งดู โอ้นี่ทางหมากมันครับนี่
เออ
ผักเม็กผักกระโดน
เป็นพวก
อ๋อพุ่นน่ะดอกมันตกลง คืองามแต่ว่า หึ ป้าดอกกระโดนพี่น้องเห็นบ่มันตกลงน้ำนั่นน่ะ ยอดได้อีกแล้วนี่ แบบนี้เห็นขุดไปปลูกได้เลยนี่เด้เนาะ
ได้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 
เอาไปเท่านึงแล้วว่าอยู่ในข้างทางตอนนี้เห็นใบมันปง เอาไปสองต้นมับต้นหนึ่ง
เอาไปปลูกอีก
หากมันบ่อันนั้น
กระโดนน้ำก็อยู่พุ่น
โอ้โห
โดนน้ำก็
นี่พี่น้องหมากมัน
แซ่บ
หมากมันพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ กระโดนแท้ๆแล้วนี่เนาะนี่ กินกับป่นกินกับลาบ กินกับแจ่วพี่น้อง ผักน้ำ ผักกระโดนนี่ โอ้ย เบิ่งหมากมันคักๆก่อน งามแท้ๆพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ
เอาปิดเอา ปิดเอาเลย
บ่แล้วอันเบิ่งหมากทายเอาหมากนี่นะ
ป่อมัน
โอ้นี่หมากมัน แม่นหยังว่าไข่มดหรือแม่นหยังมากัดมันพี่น้องเบิ่งดูนี่
เหี้ย
โอ้
ขนาดผักกระโดนก็เป็นเหี้ย
เป็นเพี้ย ไอ้ดอกเพี้ยธรรมชาติ คันเพี้ยในสถานที่อันนั้นน่ะ อันนี้เขียวเสวยแล้ววะนี่
อันนี้แขนนาง
ฮะ ฮะ
แขนนาง
ปอแผง
แขนนางเขาเอิ้น
มะม่วงแขนนาง <laughs> หาก็ได้ยินชื่อเด้อนี่
สิหน่วย
มะม่วงแขนนางพี่น้องโอ้นึกว่ามันเขียวเสวย
ยาว โป่งเข่ง
มะม่วงแขนนางมะม่วงแขนนางว่าซั่นคืออยู่บ่แขนนี่ว่าซั่นเอาลองเบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆนี่ โอ้ เขียวเสวยเลยแม่นตัวนี้เนาะนี่ เขียวเสวยพี่น้องตัวนี้ นี่เขียวเสวยเขียวเสวย เขียวเสวยกับมะม่วงมันอันเดียวกันนี่เนาะ
เออม่วนนั่นก็มัน ฟ้าลั่นพุ่นจังมัน
อันนี้กับมันคือกัน
อันน บ่ปานใด
อ๋อบ่แม่นธรรมดาขนาดอยู่ในนี่มันยังเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูผมม่วงยาว โอ้ย สะอ่อนเด้ อยากกินหยังก็กิน <laughs>
ไปลวก
กินหญ้าผักหนามก็แซ่บ <laughs> พุ่นน่ะ ข่าแดง
ค่าน้ำ
เอาไปปลูกก็เอาอยู่นี่ล่ะเบิดไปปลูกมันก็แตกอยู่ได้ล่ะ
ค่าน้ำ
เล่าให้ไปตอนไปขุดเอาอยู่พู้ เอาไปสองเหงาบ่
อันนี้ค่าน้ำมันม่วนทางขุมค่าแดง
บ่
เออ
โอ้
ค่าน้ำตั้งหากได้แล้ว
โอ้ดึงแบบนี้เนาะหัวมันก็บ่อันนั้นมันยังสิแตกอีกนี่ พี่น้องเอ้ยข่าแดงหอม หอมหอมหอม นี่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 ครับพี่น้องเอ้ยนี่
ค่าน้ำ
โอ้ยหอมเถอะวะ ไป <laughs> ต้มกบต้มไก่มึงเด้ ต้มปลารสมึงเด้
หาปลารสมาต้ม
<laughs> เบิ่งดูขนาดมันล่มมันเอ็นไปแล้วมันยังเกิดอยู่พี่น้องเบิ่งดูนี่ โอ้ย หมักม่วงหมักม่วง เดือนหยังคือเดือนนี้เดือน4บ่หรือเดือน3อยู่
นี่แหละเดือน
เดือน4กำลังสิไปเดือน5นี่เนาะ
สิไปเดือน5แล้ว
อันนี้เด้ม่วงหยังอันนี้
เมืองแก้ว
แก้วตัวนี้โอ้ยโอ้ยรุ่นแล้วรุ่นแล้ว เอาอันนั้นโพด <laughs> อ้ายพี่ มันจับมันมัดพี่
มันโดนมันโดน
นี่หมุนๆเข้าจังหน่อย <laughs> อ๋อหนัก เป็นเงินเป็นคำกำแก้วพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ก็ดี ทุกบ่ายค่ำๆนี่นะครับ
โรงเรียน
คุณยายพูน พ่อใหญ่เซยมันก็สิลงมาสวนของเพิ่นล่ะพี่น้องแต่ละมื้อละมื้อนอกจากมื้อใดไปวัดไปวาหรือมีธุระทางอื่น ส่วนใหญ่ก็สิมานี่คู่มื้อแหล้วเนาะ
คู่มือนี่ล่ะ
อ๋อ อันนั้นเศษอาหารต่างๆที่เอาเคยมาหว่านนี่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ยังอยู่ในถุง
โอ้เศษอาหารหว่านให้ปูให้ปลา คักๆๆพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับนี่ ความสุขของคน นะครับ บ่ได้เจ็บจักเม็ดอันนี้เห็นเล่าอันก้อมๆอย่างนี้มันบ่ได้เจ็บเด้พี่น้องเรา <laughs> แม่นบ่
พู้น
ยาย
หัวอาหาร
ที่ว่าก้อมๆนี่เจ็บอยู่บ่
เจ็บแต่บัดเงย
<laughs> โอ้ มันเป็นธรรมดาเนาะ เวลาเราสิลุกขึ้นเงยน่ะ
เออ
มันจะปวดหลังแม่นบ่
เจ็บมา
อ๋อ แต่ว่า
แต่ได้
หึ
ห้วยบ่มันสิได้40กว่าปีแล้วบ่
แต่มันเจ็บแบบนี้มาหัก
แต่เจ็บแต่ว่ามันบ่ทันได้กอม
บ่แม่นเออ
น้องก็กอมนี่
แต่ว่าบ่ได้แม่นรุนแรง
บ่
จนน้ำตาหลอกตาไหลบางคนเนาะปวดกินยากินหยังบ่เกี่ยวเนาะ
แม่ บ่เกี่ยวเลย
เอ๊ยาแก้เจ็บแก้ปวดนอกจากยาพาราแล้วมันสมุนไพรตัวใดฮึ ที่มันกินแล้วทำให้เราบ่ค่อยเจ็บค่อยปวดนี่
กินยานางแดงแต่เก่า
หึ เออห่าน ต้มยานางแดง
เออ
เออ โอ้ยคุณยายเอ้ยนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งเอานี่คือวิถีชีวิต
นี่ล่ะชีวิตคนก็ได้
ยังมีชีวิตอยู่ก็เฮ็ดไปเรื่อยจังซี่เนาะยายเนาะอันนี้แหละว่าอาหารที่ว่าสิเอาไปให้
เฮ็ดไป เออปลา
ว่านให้ปลานี่พุ่นน่ะ มันหยังอันนี้หน่อไม้ ยังบ่นี่
ไม่อัดโซ่มาตั้งแต่
บ่ได้สับเนาะ
กระโสม
หรือว่าสิสับทีหลัง
นี่ อยู่
เวลาโยนให้เพิ่น ปลาดุกเด้ปลาดุกไปเบิดแล้วบ่
ปลาดุกไปเบิดแล้วปลาเข็งก็ไปเบิดแล้ว จำหน่ายเบิดแล้ว
<laughs> เจ๊นงไปจัดการหมด อันนี้มะม่วงหยังเนาะอันนี้เนาะ แก้วคือกันบ่นี่ก็ดี
แก้วกระเทิง
มดแดงโอ้ยพี่น้องไอ้เบิ่งดูผู้ นี่ผักสะเดาว่าซั่นเห็นแล้วว่าผักสะเดาสะเดาหวานบ่อันนี้ บ่แม่นสะเดามันทวายบ่
จัก
สะเดาหวานเราเว้าหั่น ทางนี้ว่าสิเอาไปปลูกอยู่รถพอดีได้อัน
จะไปเอาผักตอน
นั้น สะเดา มันทวายขาวนี่แหละ ก็ได้กินอยู่เลยนะ มันออกดอกออกหนังแล้วเมื่อกี้นี่ฮะ
อันนี้ เอาไปเลยเที่ยมันขม เอาข้าวตอนมาโหลด
โอ้ยขมกับ
ข้าวตอน
ขมนี่แห้งมักอะเนาะ <laughs> เอ้ย
ว่า <laughs>
ผมนี่กินได้หมด เขาเจ้าว่ามันต้านมะเร็ง
เอานี่ แม่หนึ่งเด้อ
โอ้ยสาธุสาธุคุณยายเอาให้เป็นหนึ่งว่าซั่นนี่พี่น้องเอ้ย
พักเลย <laughs>
<laughs> ผักหนามผักหนาม
อัน มีมื้อเช้านั่นล่ะบ่ได้เฮ็ดใส่บาตรให้จารย์เสี่ยง
<laughs>
มัก
ครับ
แต่เพิ่นอยู่ปันประวานพุ่น
ขอบคุณหลายๆโอ้เพิ่นให้เอาไปหนึ่ง
เว้าพื้นจารย์เสี่ยงก็ได้
ยายแหลมมีปลาให้หนึ่งบ่น้อบาด <laughs> นอกจากหนึ่งใส่ปลาหรืออันนั้นอันอื่นก็กินได้หมดเลยเนาะ
นี่ เออได้
ทุกอย่างทุกแนว
ป่นกับแจ่วคันเฮาเนี่ยผู้เฮามักกินผัก
นี่แหละครับเอ้ย
อาจารย์เสี่ยงนั่นมักหลาย
<laughs> ว้ายเพิ่น
ตั้งแต่ไปปันประวานแต่เพิ่นอยู่ประวานพุ่น
บ่
ที่เอาไป
<laughs>
มื้อใดมาอั่นเอาดอกไม้ก็เก็บให้
เออ เออ <laughs>
ผักกะเปะอิหยังเพิ่นเอิ้นพวกผู้ไทยเอิ้น
เอออันนี้
เออผักกะเปะ
<laughs>
ผักตะเปะอิหยังล่ะ
เออ โอ้ยเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ไปหนึ่ง
ช่างเป้ามาแล้วบ่ปานช่างเป้า แวะเทื่อใดก็ <laughs>
ยังแล้วก็จักเท่าใด จังมา
เออ อันหน้าเพิ่นซื้อนี่เฮ็ดอยู่แล้วบ่
เพิ่นเฮ็ดเอาเพิ่นเฮ็ดเอาเองเพิ่น
บอกเพิ่นฮะสุดยอดสุดยอด
เพิ่นว่านาปังแล้ว
<laughs> สุดยอด <laughs> ช่างเป้าช่างเป้า
พุ ใดเขาก็ว่างามกว่าหมู่ของเพิ่นหั้นว่าซั่น
<laughs>
บ่กว่าจั่งใดเพิ่นนั่นขนขี้ไก่ไปใส่
เออ โว้ยคนรู้จักเฮ็ดเนาะ รู้จักเฮ็ดมันก็งามแหล้ว
ไก่ไปใส่
เข้าก็ได้อีกแล้วต่อไป เออ
งามงามว่าซั่นแม่บ่ไปเบิ่งไก่จักเทื่อ
เออ <laughs> เอ้าพี่น้องคลิปนี้เด้อเบิ่งเอาเด้อนี่วิถีชีวิตเด้อนะครับเด้อรอบสองนี่ถ่ายเอาแล้วรอบสองเด้อรอบแรกอยู่สวนช่างเป้า ไปพี่น้องเบิ่งแล้วก็ มีความสุขว่าซั่นหลายผู้หลายคนเขาเจ้าคอมเมนต์เข้ามานะครับอันนี้ก็เบิ่งแล้วก็ให้มีความสุขนำกันพี่น้องเบิ่งดีกว่าผักนี่อายุมั่นขวัญยืนได้
สุขตัว
สุขกายสุขใจสุขภาพดี แม้สิหลังเกาะหลังกอมก็อย่านะครับเจ็บๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่ากับเพิ่นก็มีขันติธรรม อยู่ในจิตในใจนำเด้พี่น้องไอ้นี่ <laughs> อยู่กินไป ขอบคุณคุณยายเด้อ
มีหยังก็กินไป
นะครับ คุณยายพูนทรัพย์วันนี้ลุงเซยยังบ่ลงมาบ่ได้ถ่ายซ้ำบ่ได้ถ่ายแต่คุณยายนี่แหละให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อ่ะผู้ใดชอบมักคลิปนี้
ได้มักก็เฮ็ด
อยากเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ไคกว่ากินนำลูก
แม่น
ลูกก็ครอบครัวเขา
อยู่ไผอยู่มันเด้ติ
เออ
คือเพิ่นเว้าล่ะเนาะ
เออ ขอกินนำลูกเป็นหยัง เพราะว่าบ่ขอเขาแหล้ว
เฒ่าแก่มาแล้ว
บ่อึดแนวเขาซื้อมาให้กิน
ถ้าสิอาศัยแต่ลูกบ่ได้เด้เนาะ
บ่อยากอาศัยแต่ลูกบ่ได้
ต้องปลีกออกมาอยู่
ค่าฌาปนกิจเราเด้ <chuckles>
<laughs>
เสียไว้ให้ลูกนั่นล่ะ
เออห่าน <laughs>
ค่าน้ำค่าไฟเด้ ช่วยเขา
เออๆโอ๊ยเนาะ
อาหารการกินเขาก็ซื้อมาบ่อึด
เออ
แม่อยากทุกข์ <laughs>
<laughs> ว้าย
ทุกข์ <chuckles> ทุกข์กายก็อย่ามันดอก
เว้า อันทึกอันหลายผู้หลายคนบอกว่าเว้าแบบนี้ทุกข์แต่ความเว้าหั้นล่ะว่าซั่นแต่ว่าความสุขนี่เปี่ยม
<laughs>
<laughs> ความเว้านี่ทุกข์ <laughs> แต่ว่าสุขถึกยอดนี่มีความสุขล่ะเว้า
สุขในใจอยู่
เออผู้ใดล่ะอยู่ทุ่งนั่นแหม
ไผ
ทุ่งเขาทางเขาบักนุงของยายเที่ยงทางพู้น
บ่มี บ่ เซาให้เขาเฮ็ดแล้วเออปีนี้
บ่เซาแล้ว บักอันนั้นไปแล้ว
เพิ่นสิพากันขึ้น อันนี้กล้วย
โอ้
สิปลูกลงกล้วย
อืมๆอันมักสาลีนี่ของไผ
เอาบักม่วงของ
บ่
ของบักอ้น
อ๋อ
อืม
มันเป็นพันธุ์ดำกับพันธุ์ขาวบ่คือคักแท้
พันธุ์ขาว
คือคักแท้พันธุ์ดำพันธุ์แดงอะนะ
อืม
มันเพราะว่าเห็นขนมันเป็นดำๆนะ
อืม
แดงๆก็แสดงว่ามันแหล่เด้น่ะเนาะ
นั่นล่ะ แม่น
แต่ตัวขาวนี่ก็คัก
ขาวก็ขาว
ใหญ่คักแท้ๆถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้เนาะ
อืม ของเขาไอ้อ้น
นึกว่าอันนั้นของผู้ใดซั่นดอกวะ อ้าวสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละพี่น้อง <laughs> อยากยาว
ย้ายเขาอยู่ คือสิปลู กแต่บักแตงนั่นบ่ อย่างอื่นก็บ่อยากได้บ่
แตงกิ่งก็มีเห็นเบิ่งถ่ายอยู่เมื่อกี้นี่ก็ดี
อืม
เออ
แต่จริงบ่มีหน่วยปี
อืมๆแต่แปลกเนาะ
อืม สุก หน่วยเราก็เป็นเดี๋ยวนี้
เออ
บ่ถูกฝนนี่เราก็เป็น
บางหันมันร้อนกะด้อกะเดี้ย
หั้นย้านอั่น ละเหง้ามันตายก่อนล่ะ
น้ำบ่น้ำหลายโพดบ่หรือจั่งใด
บ่ คันเที่ยถูกฝนมันย้านเหง้ามันตายมันเปื่อย
อื
มันสิทันได้กินสุกบ่
ม อืม
แตงเป็นบักแตงขมเดะหั้น
<laughs>
ไผอยากมาซาวใส่ก็กินคำเดียวนั่นล่ะ แตงกินหวานคักอีหลี
โอ๊ยบ่รู้จักท้าวแตงขมสุดยอดอะ
<chuckles>
ของแซ่บของดี ของหวานๆนี่เพิ่นสิเพิ่มเบาหวานเพิ่น <laughs> โอ้คัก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  พี่น้องเนาะ ส่ำนี้แหละเนาะ คลิปนี้เนาะ มีความสุขนำกันเด้อ เอาไว้คลิปหน้าจั่งเพิ่งพ้อกันนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวน ขอบคุณคุณยายพูนทรัพย์นะครับ คุณลุงเชย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ
ค่ะ
ครับ อายุมั่นขวัญยืน ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ หันมาพี่แน่
<laughs>